สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับผม กราบสวัสดีผู้ใหญ่ในวงการตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้ผมได้พาน้าๆมาตกปลา ยังหมายธรรมชาติครับผมแถว บ้านตะการครับผมบ่อนี้เป็น บ่อดินครับผมน้ำค่อนข้างลึกครับผมน้ำประมาณนี้ครับผม นะครับ ก็วันนี้ผมใช้ ระยะสองเจ็ดพอครับผมแล้วเพื่อมันมีตัวครับ ตกแบบ balance สองขอนะครับผมมาฝึก balance เห็นไหมครับผมก็วันนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือวันนี้ผมมาตก เมื่อคืนครับผมแล้วก็จะได้มาลอง ไอตัวที่ผมทำ แนะนำของเพื่อนนะดูไปเมื่อคลิปก่อนครับผมว่าวันนี้มันจะหันกอครับผมก็วันนี้ก็ลองลองดูว่าวันนี้ จะลองใกล้ๆพอก่อนครับว่า วันนี้มันจะหัน ทุ่นแบบ ข้อเป็นข้อสี่ก็ครับผมก็เดี๋ยวรอดูตอนเมื่อคืนนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็ มาถึงแล้วก็จัดครัวจัดอย่างแล้วผมแล้วก็ได้ลงเบ็ดไปพ่อเราแต่ว่ายังไม่มีอาการด้วยนะครับผม ก็ คิดว่าน้ำคงลึกขนาดนะครับผม <laughs> สองเจ็ดนี่ก็ประมาณเนี้ยครับใกล้ๆตกใกล้ๆนะครับผมเนี่ยครับ ตกใกล้ๆนะครับผม ก็ ก่อนที่ผมจะไปตกเปล่านี่ผมก็ ขอขอบคุณนะผมน้าๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยดีเสมอมานะผมก็ เดี๋ยวครับไปดูกันยาวๆเลยครับว่าวันนี้จะมีตั๋วข้างหน้าดูครับแล้วก็มาดูสีของทุ่นด้วยครับผมว่าวันนี้จะแจมอะไรครับไปเลยครับสวัสดีครับผม
อ้อมนู้นเลยที่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
ครับครับผม
อ่านานุกับน้ำมดมาแล้วครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ
ครับ
ก็
มีพันอนุมาเชือด
<laughs>
เชือดหลายที่แล้ว
ก็เดี๋ยวน้ำมดกับนานุมันเตรียมอุปกรณ์ครับผม
ที่นั่งไหน นั่งนู่นนะ
ทีนี้
ผมสามหก
สามหกได้อยู่ เพราะว่าต้อง
นี่ผมสองเจ็ดตรงนี้ก็ได้เนี่ย เดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวนานุกับน้ำมดเพิ่นจัดครัวนะผมก็เดี๋ยววันนี้หลักๆก็คือจะมารีวิว ไอ้ ไฟส่องทุ่นครับเดี๋ยวก็รอดูครับว่าจะสีจะแจมออกได้ครับ
เรียบร้อย
โอ้ แหม
ดีแล้วผมเอาของตกปลา
หลุดครับผม
รีบทำงานรีบมาเลย
แจ้งแจ้ง แจ้ง ตกโยถึงแล้ว ผมรอน้ำนะแบบ รอน้ำใสอ่ะ ดำดีมันด้วย โอ้มันกบมา
อาจจะมีอยู่มั้ง
เห็นไหมพี่ แซ่บเหมือนกันใครได้กินไข่เหมือนกัน แต่จริงถ้าตกมันต้องเร่งไฟอ่อนๆไม่ตกนานหน่อย ต้องมาตกแถวนี้ตกเอประตูเราเข้าช่วงหน้าหนาวแล้วพี่ตกบ่อน้ำแห้ง มาแล้ว ห้าทุ่มแล้วพี่โน่เนาะ
นี่ครับผม
ดูดิไฟกำลังนั่นเลย
มาแล้วครับ ปลานิลตัวเบอร์เบอร์ ไซส์สวยๆครับ
ใช่นั่นแล้ว เดี๋ยวต้องใช้สามสูตรจริงๆ อย่างเลยแน่นอนแน่นอน ต้องซื้อแบบ แอล อี ดี ของผมอะ หรือว่าต้องใส่เหยื่ออีกสูตรนึงวะ สองสูตรให้ work เออแจ่มๆ ปลา
โอ้โห อืม
โอ้โห
อืม
ถอน
อืมถอน
ถอนถอน
ถอนทุนน้อย
นี่ครับผมได้มาแต้มแล้วครับ
เอ ใช้น่ารักใช้น่ารัก
สายแวน
เดี๋ยวสูตรผมให้พี่ เนี่ยผสมสามสูตร
นี่ไม่หยิบชั้นสี่ห้ามา
อย่าพูดของผมผมอ่ะ เดี๋ยวซื้อใหม่ซื้อใหม่คันนี้หักเลยเนี่ย
นะ
ซื้อคันใหม่มาไม่เกินสามวันเมีย มันลอยขึ้นมา นั่นไงผมว่าแล้ว